โอเคครับผมก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอ้แก่กันด้วยนะครับคลิปนี้พี่จะมาเกรียนคนอีกแล้วทุกคนเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่พี่ตามล่าหาผลมังกรไปพี่ไม่มีผล KITSUNE เลยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ครับดูครับในครั้งของพี่นั่นไงมาแล้วผล KITSUNE เนื่องจากว่ามีน้องใน clan พี่อะสุ่มได้ผล KITSUNE แล้วให้พี่ก็ต้องขอบคุณไอ้น้องชายมากที่ให้ผล KITSUNE พี่มานะแล้วพี่ก็เลยคิดคอนเทนต์ออกก็คือทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมคลิปที่พี่แกล้งสุ่มได้ผลช้างแน่นอนครับคลิปนี้พี่จะมาแกล้งสุ่มได้ผล KITSUNE นะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าปฏิกิริยาคนในเซิร์ฟจะเป็นยังไงนะแล้วต้องบอกนะว่าตอนนี้พี่ก็เจอเซิร์ฟคนไทยนะนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เขาก็พิมพ์นะแล้วมีคนรู้จักพี่ด้วยไอ้คนเมื่อกี้น่าจะพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะพี่แจกกี่โมงครับนี่แจกอะไรวะน้องแจกอะไรครับไอคนนี้มาถึงพี่แจกกี่โมงน่าจะหมายถึงรหัสหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าตรงนี้มีคนไทยเยอะอยู่นะเห็นเขาพิมพ์มาเฮ้ยแล้วไอคนนี้แต่งตัวอย่างเท่นินจาฮาโตริแต่งตัวโคตรเท่อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวล175ทำซ่าเหลือเกินนะอุ้ยแล้วดูดิครับแต่งตัวอะไรอ่ะเด็กช่างเหรอดูใส่เสื้อโอ้โหเก๋าจัดเมื่อกี้มันเอาสปาร์ต้าใส่พี่งั้นพี่ก็สปาร์ต้าคืนมันอยู่ไหนขอสปาร์ต้าคืนมันสักทีดิมาดิมาดิโอ้แล้วมันหนีเว้ยมันหนีอ่ะ175หนีเหรอหนีเหรอไปไหน ห้าวเหรอเด็กช่างแล้วเด็กช่างมันใส่กูแล้วเด็กช่างโอ้โหเด็กช่างใส่กูยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องวัยรุ่นก็ใจร้อนเกินจะเอาไหมล่ะโอ้โหจะเอาไหมล่ะวะซันขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับเราไม่ไปป่วนดีกว่ารุ่นใหญ่รุ่นโตเขาเอาสุดนะเด็กช่างนะคนนี้อะไรอ่ะผมชอบดูคลิปพี่นะครับลงบ่อยๆเลยครับจัดไปครับน้องชายเฮ้ยและนี่อะไรเนี่ย FC ไอ้งอกโอ้โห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 อันนี้แรงนะอันนี้แรงอุ้ยแล้วมีคนนึงเฮ้ยคนนี้แต่งตัวอะไรอ่ะแต่งตัวโอ้สกีบีดัมเยสเยส แต่งตัวเป็นอะไรอ่ะสปีกเกอร์แมนหรอหรืออะไรอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่ไม่เคยดูเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยมีคนสุ่มผลอุ้ยอ้าวโอ้ยโดนสกีบีดัมเยสเยสแย่งผลไปแล้วอ่ะน้องเอางี้ดีกว่าเข้าเรื่องเลยทุกคนพี่จะพิมพ์ว่าใครสุ่มผลให้พี่ได้บ้างครับผมไม่ขอปากแซบรักกันเพราะพี่เจอมาเยอะแล้วโอ้ไอคนนี้ไม่ขอปากแซบเองก็ใจดีเกินขอบคุณมากครับน้องชายที่เห็นใจพี่เดี๋ยวพี่สุ่มผลคืนให้นะถ้าใครสุ่มผลคืนพี่มีใครสุ่มผลให้ไหมผมสุ่มแล้วเฮ้ยนินจาฮาตัวนี้สุ่มแล้วไอ้งอขอผลหน่อยโอ้ไอ้นี่มันก็จะขอผลอย่างเดียวเลยอุ้ยแล้วนี่พิมพ์คนดังเหรอไม่ใช่ครับน้องไม่ดังเฮ้ยแล้วไอ้คนนี้เคยดู FC ไดโนเลือนเฮ้ยไอ้นินจาฮาตัวนี้มันเคยดูอ่ะมาพร้อมยังน้องพี่จะสุ่มผลแล้วพร้อมครับโอ้เอาว่ะมีคนเชียร์หนึ่งคนเว้ยอยู่ในนี้ต้อง5-6 คนไม่มีใครเชียร์แต่ว่ามีคนเชียร์หนึ่งคนก็ดีใจแล้วงั้นพี่จะทำการสุ่มเลยละกัน3 2 1นี่ครับสุ่มแล้วแล้วรีบออกมารีบออกมาอุ้ยเอาออกมาได้ปะวะปุ๊บเอ้ยเอาออกมาได้แล้ว3 2 1นี่ออกมาแล้วผล KITSUNE เฮ้ยเฮ้ยได้เฉยเฮ้ยได้ผล KITSUNE มาอะไรอ่ะเอาผลมาไอเดียเอาผลมาขอครับขอครับไอดีพี่บอกไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เหลี่ยมได้ใจจริงๆโอ้โห ไอ้นี่ถึงกับเป็น FC นะถือว่าเป็น FC นะเพราะว่ารู้งานนะรู้เหลี่ยมนะ <laughs> รู้เหลี่ยมเฮ้ยขอเด็กช่างขอว่ะแลกกันแลกกันโอ้ผลอะไรอ่ะผลสปริงจะมาขอแลกไอ้งอกเอาผลมาเฮ้ยแล้วนี่มันปากแซบจังวะเดี๋ยวเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับเขตปลอดภัยไม่งั้นเดี๋ยวมีการ PVP เกิดขึ้นเดี๋ยวเก็บผลไม่ได้มีคนหิวโซจัดนะไอ้สกิบิดี้มันแบบหิวผลนะมันมาข้างหน้าเลยนะใครอยากได้ผล KITSUNE บ้างมีใครอยากได้ไหมมีใครอยากได้ไหมไอ้นี่มันโหดร้ายเกินไอ้นินจาฮาโตริมันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะออก safe zone โดนผมแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ขออนุญาตอยู่ safe zone ก่อนละกันขออนุญาตอยู่ safe zone ก่อนละกันแลกกับเสียงได้ไหมพี่ไม่แลกครับไม่แลกไม่แลกครับน้องพี่จะแจกเท่านั้น เอาดิพี่จะแจกเท่านั้นอยากลองเล่นครับว่าแต่เอ็งเวลเท่าไหร่เนี่ย2,550โอ้น้องเอ็งเวลก็เยอะแล้วเอ็งไม่ต้องเล่นหรอกให้ผู้เล่นใหม่ดีกว่าออก safe โดนกูฆ่าแน่โอ้โห เอาว่ะคนดูแป๊บนึงนะไอ้นี่เวลเท่าไหร่ 1,931 มันจะเล่นเราและไอ้นินจาฮาโตริเวล 2,550 เอามาดิโหตอนนี้มี2คนนะมึงสิจะโดนพี่เขาฆ่า เอาว่ะมีคนช่วยนะเดี๋ยวนึงแอร์ไลน์ก่อนน้องตูน ตูน2ชื่ออะไรอ่ะตูน2อ่ะน้องเขาอยู่ฝั่งทหารเรืออย่าฆ่าพี่เลยน้องโอ้โหไอ้พวกนี้ก็ใจร้ายกันเกินถ้าพี่ออกไปนี่คือโดนเลยและคนชื่อตูน2นี่ก็ช่วยพี่ไม่ได้พวกมึงไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่แกเลยโอ้โหไอ้นี่มาแนวปกป้องนะมาแนวปกป้องงั้นเอาผลมาโอ้โห คือตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยว่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะใครผู้เล่นใหม่บ้างเฮ้ยแล้วคนนี้เวล 1,400ก็ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่คือในวงเนี่ยมีผู้เล่นใหม่คือไอ้เวล22นะที่แต่งตัวเป็นสปีกเกอร์แมนหรือเปล่าแล้วก็อีกคนนึงเด็กช่างเวล175ให้ใครดีไอ้แก่เล่นกากากโอ้ไอ้นี่มันปากแซบจังวะปากแซบจัด โอ้ยไอ้นี่มันพิมพ์ต่อด้วยนะกากจริงโอ้ไม่รู้จักแต่ใส่รัวนะไอ้พวกเนี้ยตัวตัวไม่กลัวใครครับยีดนี่พวกมึงขอผลพี่เขาแล้วพิมพ์กับพี่เขาแบบนี้นะโอ้โหจริงน้องพิมพ์หยาบคายเกินมาน้องมาอย่าฆ่าพี่นะพี่อยากแจกให้ผู้เล่นใหม่เอาผลมาดิจะได้ไม่ฆ่าโอ้โห ไอ้นินจาตัวนี้มันปล้นเราอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยออกนอก safe zone จะแจกผู้เล่นใหม่เอ้ยน้องใจเย็นโอ้โหแล้วมันตามมาเป็นขโยงมันตามมาเป็นขโยง เฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วพี่ลืมเปลี่ยนผลประตูโอ้โอ้โดนปั่นป่วนแล้วกูโดนปั่นป่วนกูโดนปั่นป่วน มันตามมาเป็นขโยงดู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  โอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันใส่นัวเฮ้ยน้องเฮ้ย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 เดี๋ยวตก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  เก็บผลเก็บผลก่อนเก็บผลก่อนเก็บผลก่อนโอ้ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นโอ้ยเกือบตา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 ยวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นนี่อะไรอ่ะมีคนบอกว่าเรื่องของมึงโอ้โอ้โอ้นวลพิมพ์แรงเกินพอก่อนพอก่อนใช่ใช่ใช่พอก่อนพอก่อนสงสารโอ้ มีสงสารด้วยอ้าวโอ้ยพี่ไม่ตายแต่ว่ามีผู้เล่นใหม่รู้สึกตายหรือเปล่ามีคนนึงนั่นมีคนไปเกิด safe zone <laughs> เด็กช่างโดนแล้วมาใครอยากได้ผลทำกิจกรรมตามพี่เอาละทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการเหลี่ยมนะพี่จะให้พวกเนี้ยมันนั่งเรือแล้วเดี๋ยวพี่จะขายเรือทิ้งได้ปะวะหรือว่าพังเรือโอ้ยมันก็ไม่ได้นี่หว่าแต่ว่าเราลากออกไป safe zone แล้วเราจะฆ่าเลยนะตามพี่มาเลยน้องมา นี่ดีกว่าซื้อเรือใหญ่เลยแล้วตอนนี้คนเข้ามาก็เยอะอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันแย่งที่นั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ขอขับพี่ขอขับน้องพี่ขอขับอย่าพึ่งตีสงสารโอ้นี่มาแล้วครับตอนนี้ครับมีคนบนเรือ1 2 3 4 5คนนะไม่รวมตัวพี่นะเสียค่าหัวเดี๋ยวร้องอีกโอ้โห ไอ้นินจาตรงนี้มันแซบจังวะปากมันแซบเกินนี่ครับทุกคน เราเอาผล KITSUNE ออกมาได้แล้วนี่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 โชว์นี่ครับขับเรือไปแล้วก็โชว์ไปด้วยนะว่าเราอ่ะมีผล KITSUNE ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวพาไปทำกิจกรรมครับน้องไม่ต้องห่วงเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะชิคเก้นแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอ่ะดูดิแต่งตัวเป็นเด็กอ่ะอย่างเท่เลยท่าบิดตามยันบ้านอ่ะโอ้โหไอ้นี่เคยดูคลิปที่ไปเกียนมาแล้วหรือเปล่าวะแน่เลยแล้วมันหัวรุนแรงเกินไอ้นี่ขำไอ้นี่ขำเฉยอุ้ยเรามีบอสเกิดด้วยนะบอสซอเกิดด้วยแต่ไม่สนใจครับแล้วมีลูกเรือของเรา5คนนะตอนนี้โดนกูแน่ผมไม่มีผลสงสารคนนี้นะครับอยากให้คนนี้มากเลยคือแบบว่าเวล22นะไม่มีผลด้วยพี่ก็อยากให้เองนะแต่ว่านั่นแหละนะมันให้ไม่ได้ไงเพราะมันอยู่ในตัวพี่ทุกคนพี่ว่าพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่เก็บผล KITSUNE ก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เหมือนจะรู้ทันนะหลอกไปฆ่าเปล่าวะขับเรือแทนพี่ทีน้องขับเรือแทนพี่ทีไอ้แก่เร็วๆดิเก็บผลแล้วทุกคนตอนนี้พี่เก็บผลแล้วแล้วเราเปลี่ยนพี่ว่าผลเสือไม่น่าฆ่าได้หมดนะแต่ KITSUNE ก็ไม่แน่มาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปใช้ KITSUNE ก่อนไปไหนล่ะขับไปเรื่อยๆก่อนน้องโอ้ยไอ้นี่ขอผลอย่างเดียวเลยผมไม่มีผลแต่จังหวะนี้พี่พร้อมแล้วพี่พร้อมใส่พี่บอกเลยทุกคนช่วยกันนับนะ3 2 1พี่ใส่เลยแตกหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมันเจอพี่ใส่มันเจอพี่ใส่อุ้ยบนเรือตอนนี้ครับเฮ้ยแล้วไอเด็กคนนี้มันได้เปิด PVP หรือเปิดเฮ้ยไม่เปิด โอ้ตอนนี้ตายไปหนึ่งนะครับน่าจะเป็น Skibidi เล่นแล้วอุ้ยเด็กช่างตาย โดนไปสองครับจังหวะนี้โดนไปสองมาดิมาดิ แล้วตอนนี้ในเรือครับที่เปิด PVP น่าจะเหลืออีกสองคนอุ้ยโดนโมจิ เอาดิโมจิโมจิเหรอโมจิเหรอนี่ไงได้ค่าหัวมา10,000ตายไปสามอุ้ย แล้วเหลือไอ้นี่ผลประตูผลประตูโดนผลประตูโดน โดนใส่ มาดิมาดิ หิวโซกันใช่ไหมไอ้พวกนี้หิวใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมล่ะผล KITSUNE นี่ไงจัดให้จัดให้ผล KITSUNE ผล KITSUNE นี่ไง <laughs> นี่ผล KITSUNE โดนโดนไม่รอดบอกเลยไม่รอดไม่รอดอุ้ย อุ้ยแล้วมันผิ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 ว มันผิวจัดไอ้นี่มันสู้แต่มันไม่หนีนี่ไงตายมี skill C หรือเปล่าทำไมไม่กดใช้วะเฮ้ยไม่ยอม warp ก็โดนสิครับรออะไรอ่ะแล้วเหลือไอเด็กคนนี้คนเดียว <laughs> เด็กน้อยผู้น่าสงสารไอ้นี่น่าจะถามอ่ะทำอะไรกันอ่ะ <laughs> แล้วนี่งง <laughs> ยืนงงเฮ้ยเดี๋ยวนะมีข้อความพิมพ์มา3ข้อความพี่ว่าพี่โดนด่าแน่เลย3 2 1ปั๊บเพื่ออะไรวะไอ้โล้นโล้นหัวโหโล้นหัวอะไรอะโล้นหัวจุดแปลกๆนะมันแอบด่านะฆ่ากูทำไมไอ้งอก <laughs> ก็เห็นอยากได้ผล KITSUNE ไงพี่ก็มอบให้แล้วไงครับน้อง นี่ไงครับทุกคนผล KITSUNE ที่ให้แล้วนะได้รับกันทุกคนนะผมอยากรู้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นี่ขำนะไอ้นี่ขำเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เปิด PVP อะไรอ่ะมีคนพิมพ์เดี๋ยวกูไปยันบ้านโอ้ไอ้นี่แรงนะแรงเกินไปหน้ามึงไอ้โง่โอ้ตอนนี้บอกเต็มหน้าเลยก็ KITSUNE แบบให้จัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวพี่ลอง reset ดีว่าจะไปเกิดกับพวกนั้นหรือเปล่านะ หายหมดนี่หายหมดจริงหายหมดเรือไปยกครัวอุ้ยกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วมีใครอยู่ไหมอุ้ยแล้วมีผู้เล่นใหม่มาด้วยอุ้ยแล้วเดี๋ยวอุ้ยเอ้ามาถึงมันใส่นะเดี๋ยวไอ้โล้นเจอกูโอ้โหชิบหายแล้วลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าอุ้ย เดี๋ยวนะ มันร่วมแรงร่วมใจกันหรือเปล่าโอ้ยมันร่วมแรงร่วมใจกันชิบหายแล้วโอ้ยหนีไปเกาะกลางเดี๋ยวเกาะกลางก็มีคนอาจจะมีคนช่วยได้นะ ชิบหายแล้วแล้วทำไมมันไปช้าจังอ่ะเอ้าบักเอ้าโดนโมจิดึง มาดิก็ไม่ได้เสียวาตายไปหนึ่ง มาดิให้เลย3 รุม 1หรอกี่ตัวโอ้ย3ตัว3ตัวมาดิมาดิมาดิไหวหรือเปล่าอุ้ยพี่ไม่ไหวพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ ก็มาดิวะก็มาดิเฮ้ย โอ้ยเอากดโอ้โหเปิดเผาไม่ทันโอ้โหเสียค่าหัวไป 35,000เกินไปโอ้แล้วดูครับดูมันพิมพ์ easy กากจังโอ้โห โอ้ยไม่ได้แล้วไหมไม่ได้แล้วไหม 3-1 อย่างนี้ไม่ได้แล้วไหมมาดิมาดิ ทำทรงเหรอเอานินจาฮาโตริก่อนเลยละกันมาดิ มาดิตายหนึ่ง มาดิน้องอุ้ย โว้โว้ โว้ เฮ้ยแล้วมันผิวกันจังอ่ะมันผิวกันจังอ่ะมาดิ มาดิโอ้แล้วตอนนี้โอ้นี่ไงตายอีกหนึ่งไม่รู้นะโอ้ยโดนลูกหลงนะไอคนเมื่อกี้ ขอโทษด้วยน้องใครไม่รู้แต่ที่แน่พี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอโทษแล้วกันแต่พี่ขอใส่ไอ้พวกนี้ก่อน ไอ้นี่มันหิวผลกันหิวผลกันแล้วบ้าคลั่งนะ โดนไอ้แก่เหลี่ยมเลยโดนไอ้แก่เหลี่ยมแล้วบ้าคลั่งหรอ นี่ไงตายอีกหนึ่งใครไม่รู้ ใส่หมดใส่หมด damage เป็นหมื่น damage เป็นหมื่น มาดิ ไม่รอดเนี่ยแล้วก็เปิดเผาเลยละกันโดนแล้วโดนแล้วบอกเลยเปิดเผาไม่มีใครสู้ได้อ่ะมาดิมาดิอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าหนี หนีทำไมหนีทำไม มาดินี่ไงตายอีกหนึ่งโอ้ ชิวจัดชิวจัดมาดิครับฮัลโหล มาดิครับหนีไปไหนมาดิหนีไปไหนอะมาดิมาดิ โอ้หนีเป็นหมาหนีเป็นหมาของจริงอันนี้หนีเป็นหมาของจริง ดาวโดนในผลโมจิโมจิก็ไม่ตื่นนี่2/3และใครมันได้ค่าหัวกูไปวะเฮ้ยคนไหนได้ค่าหัวไป อะไอ้นี่หรือเปล่านี่ไงตายอีกหนึ่งมาดิอู้ เหลือตัวเดียวปะอีกตัวหนึ่งมันไปไหนวะไอ้ผลประตูอะไอ้ผลประตูปากแซบๆมันไปไหนเฮ้ยมันอยู่นั่นเจอแล้ว เจอแล้วนี่ไงโดน แล้วโดนจับ อุ้ย damage ไป 5,000 หายอีกแล้วแล้วข้างล่างใครมีอีกโห เฮ้ยมันไม่เลิกนะไอ้นี่มันไม่เลิกไม่ลาไม่เลิกไม่ลาไม่จบไม่สิ้นนะไม่จบไม่สิ้น มาดิโดน อุ๊บแตกนั้นน่ะแตกนั้นน่ะแตกหรือเปล่า ผลประตูหนีเป็นหมาผลประตูหนีเป็นหมา โดนนี่3/3เป็นไงล่ะอ๋อผลประตูมันได้ค่าหัวเราไปนะแต่เราได้คืนมา2รอบโอเคเท่ากับว่าตอนนี้พี่ก็ยังกำไรอยู่นะเพราะว่าได้จากไอ้ผลโมจิมาประมาณ 20,000 แล้วก็ได้จากประตูมาอีกประมาณ10,000 กว่า 16,000 เท่ากับว่าประมาณกำไรมานิดนึงแต่ว่าที่แน่ๆไอ้นี่ไม่จบ มันอยากได้มันอยากเสียอีกหมื่นนี่ไงมันอยากเสียอีกหมื่นจริงๆด้วยที่ได้มาทั้งหมด 30,000 แล้วดูชื่อมันไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างถูกเผาด้วยนะเมื่อกี้เจอเผา V4 ของพี่ไปอะไรอ่ะกากจังไรวะ V4 กากกากโอ้โห V4 กากกากแต่ยังแพ้อยู่เลยนะ ยังแพ้อยู่เลยนะเมื่อกี้3 รุม 1ด้วย reset เลยดีกว่าเพราะว่าไม่เสียค่าหัวละอู้ <laughs> ว่าฝันประสาทนะครับเฮ้ยแล้วเฮ้ยผลเกิดว่ะคุณผู้ชมผลเกิดอยู่ตรงไหนผลเกิดเอ้ยโอ้โหแล้วผลสั้นเกิดนี่อันนี้ของจริงให้ผู้เล่นใหม่ดีกว่านี่คนนี้คนไทยหรือเปล่าเห็นพิมพ์มาอยู่ในเซิร์ฟนะนี่น้องครับเอาผลไหมครับพี่ให้นี่ผลสั้นเฮ้ยอะไรนี่ไอ้นี่ไม่จบไม่สิ้นนะจะให้ผลผู้เล่นใหม่เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยเอา แล้วมันบิดผลกูเอาแล้วมันบิดผลกู เฮ้ยอย่าบอกนะเอ้ยเฮ้ยมันยังมีคนเป็นความเป็นคนดีว่ะยังมีความเป็นคนดีหรือเปล่าถ้าให้มันอีกรอบแล้วมันตัดหน้าแล้วมันกินผลทำไงเนี่ยชิบหายแล้วเลยที่มันป่วนไอ้ที่มันป่วนทำไมอ่ะเฮ้ยอย่า3 2 1ผู้เล่นใหม่อยู่ที่ดวงเองแล้วน้องจัดไปอุ๊ยเข้าใครอ่ะเอ้าได้ผลเฮ้ยผู้เล่นใหม่ได้ผลกินเลยครับกินเลยกินเลยนี่ไอ้พวกชอบป่วนนี่ผู้เล่นใหม่กินแล้วอร่อยนี่ครับผู้เล่นใหม่ใช้ผลสั้นขอบคุณครับนี่น้องเขาขอบคุณแล้วนะครับผมเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็สงบศึกแล้วและดูไอ้สองคนนั้นมันขับเรือออกไปแล้วนะเฮ้ยแต่ว่ายังเหลืออีกคนนึงไอเด็กช่างมันยังอยู่นี่เอามาล่ออีกรอบนึงดีกว่าไปดีกว่าเสียเวลาเนาะเพื่อนโอ้โหเพิ่งเห็นข้อความจะเอาอีกเหรอโอ้โหไอ้ดีก็เกินไอ้นี่มันนักเลงจริงนะเว้ยอยากได้ผลในมือเราเปล่านี่ผลคิสึเนะนะเอาเปล่าเอาเปล่าอยากได้เปล่าเด็กช่างอยากได้แต่ว่าเองต้องกินผลนี้ก่อนเคเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ยังไม่ทำการสุ่มผลนะเดี๋ยวพี่สุ่มผลดิเดี๋ยวเอาผลนี้ให้มันกิน เฮ้ยโอ้ได้ผลกากพอดีเลยผลสปริงนี่เคกินผลนี้แล้วเดี๋ยวให้นี่ผลนี้ดูดิมันจะกินหรือเปล่าวะอย่าบอกนะได้อุ้ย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 มันหิวผลมันกินแล้วโดน ผลสปริงนี่มันเปลี่ยนยังนี่มันเปลี่ยนแล้ว ตอนแรกมันใช้ผลน้ำแข็งตอนนี้มันกลายเป็นผลสปริงแล้วไหนล่ะ <laughs> มันถามหาผลแล้วนี่ไงอยู่นี่ผลอ่ะเอามาแต่เรากดโยนไม่ได้ โอ้ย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 เอาโอ้ยมันน่าจะพิมพ์อะไรมาสักอย่างนะมันน่าจะเป็นคำหยาบนะอุ้ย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 มันร้อนแล้วนะมันร้อนแล้วนะเพื่ออะไรวะ <laughs> หยอกหยอกมานี่ก่อนเนอะใจเย็นใจเย็นมาเอานี่ไปไหน3 2 1เอ้าเฮ้ยทำไมนี่อ่ะแตก <laughs> นึกว่าจะ skill ไม่โดนแล้วอะไรอ่ะมันพิมพ์อะไรอ่ะไอโอ้แล้วก็เป็นเซนเซอร์แบบนี้น่าจะเป็นคำหยาบแน่เลยมันน่าจะด่าประมาณว่าไอเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูแน่โอ้โห อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไอที่มันลุมเราอีกสองคนนั้นน่ะ มันไปตามมาหรือเปล่าวะแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วมันมาแล้ว มันมาอีกแล้วเหรอไอพวกเลื่อนๆเนี่ยไอพวกเลื่อนๆมาดิมาดิกูตั้งรับรอเลยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่เนียนก่อนเนียนก่อนไอพวกนี้ไม่มีฮาคิสังเกต V2 หรอกเอ๊ะ เอ๊ะ มันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอมีอะไรเพื่อนมึงเก่งมาแต่ไหนแกล้งเพื่อนกูเหรอเจอกูแน่ไอ้งอกมันหลอกกูเพื่อนไหนวะฮะเอาดีมันอยู่ไหนเฮ้ยแล้วมันมองไม่เห็นเหรอน้องอุ้ยเอ้าเฮ้ยมันเจอแล้ว มันเจอแล้วมันเจอแล้วชิบหายละเอาแล้วลืมเปลี่ยนภาษาเฮ้ยลืมเปลี่ยนภาษาใจเย็นเฮ้ย เอา กด skill ไม่ได้เอามาได้มาดิครับกด skill ได้แล้วมาดิ มาดิมาดิ แล้วจัดให้เรียงตัวเลยจัดให้เรียงตัว มาดิปากแซ่บๆเนี่ยพี่ชอบอุ้ยโอ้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  ไม่ได้นะไม่ได้นะ แกเราจะเสียหมาไม่ได้นะนี่ไงขออนุญาตดูดเลือดได้อะดูดเลือดได้ปะไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ดูดเลือดมาแล้วแล้วก็แปลงร่างเลยละกันแตกไปหนึ่งบอกแล้วสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร และใส่หนัวแน่ไอ้นี่ผลโมจิโมจิก็ไม่ตื่น ทำทรงนะโมจิไม่ตื่นแต่ทำทรงแต่มันจับกดน้ำไง นี่เหลือ600นี่เหลือ600เมื่อกี้ แต่พี่หันสวนพี่บอกแล้วพี่หันสวนพี่เอาตึงแน่ แตกแน่นอนจังหวะนี้ต้องมีคนแตกจังหวะนี้ต้องมีคนแตกมาดิไม่รอดไม่รอดไม่รอดหมายถึงกูเนี่ยไม่รอดแน่มาดิอุ้ย มาดิอุ้ยคอมโบแตกนี่ตายหนึ่งมาดิแล้วเหลือไอ้นี่ก็ตายอีกหนึ่งไอ้แก่โคตรเหลี่ยมโอ้ ขอโทษได้ไหมล่ะน้องไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ให้มันเหลี่ยมแล้วกูจะเลิกติดตามโอ้โหไอ้นี่จะเลิกติดตามเลยเหรอน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษน้องทำเพื่อนกูเพื่ออะไรวะ นั่นดิทำเพื่ออะไรโอ้ไอ้นี่น่าจะพิมพ์คำหยาบมานะตื้นๆนะแล้วไอ้นี่น่าจะพิมพ์ว่าไออุ้ยแล้วขอโทษไปแล้วมันบอกว่าไม่รับนะขอโทษจริงน้องขอโทษจริงไม่ได้ตึงอะไรหรอกจริงเพื่อนโอ้โหโหโหมันใส่กูยับและไอ้นี่ขอโทษไปแล้วไม่รับด้วยนะเด็กช่างโอ้โหทั้งแคนยังได้โอ้โหไอ้นี่มันเริ่มเกินไปแล้วไอ้นี่เริ่มปากแซบแล้วเริ่มปากแซบแล้วโอ้ย reset ให้มันเลยแล้วกันเพราะว่าเราไม่เสียค่าหัวอยู่แล้วกระจอกโอ้โหไอ้นี่มันใส่นัวว่ะโคตรกระจอกแต่นี่อะไรอ่ะช่องกากากโอ้โหเกินอันนี้เกินแล้วอันนี้เริ่มเกินแล้วอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปว่ะแรงมากว่ะน้องแรงจริงอย่าให้กูเจอมึงในชีวิตจริงนะเอาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วโอ้โหมันเริ่มโหดร้ายขึ้นทุกทีทุกทีจริงเพื่อนถ้าเจอแล้วจะทำไมโดนกูไงโอ้โหมึงอยากล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวไหมโอ้โห ปากแซบเกินปากแซบเกินมึงอยากโดนตีนกูไหมเก็บปากไว้อมเหรียญเถอะโอ้โหแต่ละคำเองก็พูดเกินน้องกระจอกแท้เดี๋ยวกูจับเข้าโรงโอ้โหโอ้โหไอ้พวกนี้มันเกินไปว่ะทุกคนพี่รู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปนะไอ้สามคนนี้มันใครจำชื่อไว้ก็ระวังกันด้วยนะครับปากแซบมากสามคนนี้พิมพ์นะไม่ได้พูดอ๋อมันกวนส้นตีนที่พี่พูดว่าเองก็พูดเกินน้องแต่มันบอกว่าพิมพ์นะไม่ได้พูดปั่นประสาทอีกนะไอ้นี่กวนตีนนะอุ้ยอุ้ยไอ้หน้า โอ้โห มันแรงเกินไปแล้วดีกว่าเอาเป็นว่าพี่ขอโทษนะน้องเอาผลเพื่อนกูมา <laughs> ไม่ให้ทรงผมหัวควายโอ้ขอโทษอะไรปัญญาอ่อนโล้นก็โล้นไปแล้วดีกว่าพวกกระจอก
หายตัว